เมื่อวันที่ 23 ตุลาคม พุทธศักราช 2564 นายธนากร บัวรัตน์ ผู้อำนวยการสำนักข่าวกรองแห่งชาติ พร้อมด้วยผู้บริหารสำนักข่าวกรองแห่งชาติ ร่วมพิธีวางพวงมาลาถวายบังคม พระบรมราชานุสาวรีย์ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เนื่องในวันปิยมหาราช ซึ่งเป็นวันคล้ายวันสวรรคตพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ปีที่ 111 ณ พระลานพระราชวังดุสิต และห้องประชุมสำนักข่าวกรองแห่งชาติ เพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงบำเพ็ญพระราชกรณียกิจที่ก่อประโยชน์แก่ประเทศชาติ เป็นอเนกประการ คำนึงถึงผลประโยชน์สุขของอาณาประชาราษฎร์เป็นที่ตั้ง ทั้งด้านการปกครอง การศึกษา เศรษฐกิจ สังคม การปฏิรูปสาธารณูปโภคพื้นฐาน ตลอดจนทรงดำเนินพระราชวิเทโศบายที่ตั้งอยู่บนพื้นฐานความจำเป็นของประเทศชาติ ทำให้ประเทศไทยรักษาอธิปไตยได้จวบจนทุกวันนี้
วันที่ 23 ตุลาคม 2564 นับเป็นปีที่ 111 ที่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระปิยมหาราชเสด็จสวรรคต ซึ่งปวงชนชาวไทยต่างน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ และคุณงามความดีของพระองค์ที่ทรงมีต่อประเทศไทยและคนไทย ในระยะเวลาตลอดรัชสมัยที่ทรงปกครองแผ่นดิน พระองค์ได้ทรงบำเพ็ญพระราชกรณียกิจ ที่ก่อประโยชน์แก่ประเทศชาติเป็นอเนกประการ ทรงเสียสละประโยชน์ส่วนพระองค์ ทรงทุ่มเทเวลาทั้งหมดเพื่อปฏิบัติพระราชกรณียกิจ โดยคำนึงถึงประโยชน์สุขของอาณาประชาราษฎร์เป็นที่ตั้ง ยังผลให้ประเทศไทยตั้งแต่ยุคนั้นเป็นจุดเริ่มต้นของสังคมแบบใหม่ ที่มุ่งประโยชน์และความผาสุกของประชาชนเป็นหลักสำคัญ ทรงยกระดับฐานะความเป็นอยู่ของราษฎร ให้สิทธิเสรีภาพเพื่อพัฒนาคุณภาพของประชากร ทรงเป็นอัครศาสนูปถัมภกพระราชทานพระบรมราชานุปถัมภ์แก่ทุกศาสนาในพระบรมโพธิสมภาร ทรงสอดส่องดูแลทุกสุขและอยู่ใกล้ชิดกับประชาชนของพระองค์ ทั้งยังทรงรักษาอธิปไตยของชาติให้มากที่สุด ดำเนินพระราชวิเทโศบายที่ตั้งอยู่บนพื้นฐานความจำเป็นของประเทศ ทั้งที่ประเทศไทยเวลานั้นเสียเปรียบทั้งด้านกำลังคนและเทคนิควิทยาการ ที่จะต่อกรกับต่างชาติมหาอำนาจ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงอุทิศพระองค์ให้กับภารกิจของบ้านเมืองอย่างเต็มที่ พระราชกรณียกิจอันยิ่งใหญ่ ที่เป็นคุณแก่ชาติบ้านเมืองนี้ เป็นสิ่งที่ปวงข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลายตระหนักเป็นอย่างดี และจะเดินตามรอยพระยุคลบาท ในการเสียสละอุทิศตนเพื่อชาติบ้านเมือง ด้วยความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้านายธนากร บัวรัตน์ ผู้อำนวยการสำนักข่าวกรองแห่งชาติ
ตรงหน้าไว้ใหญ่